จริงๆผมจะได้แชมป์ประจำปีต้องได้ที่1เท่านั้นครับจะทำให้ดีที่สุดครับ Take that. All the way, get yes, up, uh, full tank, man. Moving too quick, keep the cameras in the playback. สำหรับงานกิจกรรมยามาฮ่านะครับก็สนุกมากครับที่ทำให้เพื่อนที่อยู่กันหลายๆได้มาเจอกันก็ขอบคุณยามาฮ่าครับที่จัดรายการที่ดีมากครับครับก็สำหรับสนามสุดท้ายนะครับที่บุรีรัมย์เซอร์กิตนะครับก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆสมาชิกยามาฮ่าที่ใช้รถของยามาฮ่าทุกคนมาเข้าร่วมกิจกรรมเยอะๆครับมันก็ไม่ค่อยมีกิจกรรมที่จะแข่งรถในสนามได้อะไรอย่างเงี้ยมากมายต้องขอบคุณกิจกรรมยามาฮ่าครับผม